สภากาชาดไทยยืนยัน ซื้อขายอวัยวะไม่มีในไทย ตามที่มีการเผยแพร่ราคาซื้อขายอวัยวะ เช่น ปอดหนึ่งข้าง ราคา เก้าล้านสองแสน บาท ไตหนึ่งข้าง ราคา สี่ล้านเจ็ดแสน บาท เลือดลิตรละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามว่า ตลาดมืดมีการขายอวัยวะจริงหรือไม่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ศุภนิจ นิวาสวงศ์ รองผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยยืนยันว่า ตลาดมืดขายอวัยวะดังกล่าวไม่ใช่เรื่องจริง อวัยวะที่มีการใช้ปลูกถ่ายในประเทศไทย จะมาจากการรับบริจาคจากญาติที่ยังมีชีวิต และจากผู้ที่แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะ หลังจากผู้บริจาคเสียชีวิต ผ่านศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ปัจจุบันมีผู้ที่ยังรอคอยการรับบริจาคอวัยวะเพื่อปลูกถ่ายประมาณ เจ็ดพัน ราย ส่วนใหญ่เป็นไต เพราะเป็นอวัยวะที่สามารถรอได้ด้วยการฟอกเลือด ส่วนอวัยวะอื่น เช่นตับ หัวใจ ไม่สามารถใช้เครื่องพยุงร่างกายได้ จะรอไม่นานแล้วเสียชีวิตไป การรับบริจาคอวัยวะไม่มีการให้มูลค่าหรือค่าตอบแทน เนื่องจากการให้ค่าตอบแทนจะเป็นข้อเสีย คือคนไม่บริจาคอวัยวะ จะกลายเป็นว่าคนมีเงินสามารถซื้อได้ คนจะยิ่งหันหลังให้กับการบริจาค การซื้อขายอวัยวะเป็นเรื่องที่สังคมไทยและสังคมโลกยอมรับไม่ได้ ประเทศไทยมีกฎหมายห้าม แพทย์ไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้และมีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีโทษทั้งจำคุกและปรับสูงมาก ฉะนั้นเรื่องที่มีราคาซื้อขายอวัยวะไม่ใช่ในประเทศไทย การปลูกถ่ายอวัยวะต้องทำในโรงพยาบาลที่เป็นสมาชิกของศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยเท่านั้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งผู้ให้และผู้รับ การเอาอวัยวะออกต้องทำในห้องผ่าตัด ต้องมีคนทำงานหลายคน และหลังจากเอาออกมาแล้ว ไม่สามารถเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นได้ ต้องปลูกถ่ายทันที ผ่านกระบวนการตรวจสอบความเข้ากันได้ของอวัยวะ ซึ่งต้องทำในห้องปฏิบัติการ